สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ ทางช่อง YouTube รักเธอโตโยต้านะคะ วันนี้หน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว Hilux Champ เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะ ราคาจะจำหน่ายจะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าคันนี้ลูกค้าซื้ออุปกรณ์ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ด้านหน้านะคะ ลูกค้าเปลี่ยนโลโก้เป็นโลโก้โตโยต้าเป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้แล้วก็ตัว แต่งด้านล่างนะคะ ตัวนี้เป็นกันชนด้านล่างนะคะ เป็นสีเงินตัดกับตัวรถสีเทาดำนะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านข้างนะคะ จะเป็นชุดแต่งตัว คิ้วกันชนด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะมีมาสองชิ้นนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ อันนี้ลูกค้าซื้อติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าติดตั้งเพิ่มเติมออกมาแล้วสวยขนาดไหนนะคะ ตัวนี้ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็คิ้วกันชนด้านข้างนะคะ ตัวนี้ อ่าแล้วก็ด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นตะขอนะคะ อ่ารองรับน้ำหนักได้ถึง สองร้อยกิโลเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ มีข้างละสองชิ้นนะคะ แล้วก็ตัวคิ้วกันศาสตร์นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมเรียบร้อย แต่ฟิล์มลูกค้าจะไปติดตั้งเองนะคะ ตัวนี้แล้วก็ ตัวด้านข้างประตูนะคะ ตัวนี้ก็ซื้อติดตั้งเพิ่มอีกเช่นกันนะคะ ติดตั้งแล้ว หล่อมากๆเลยนะคะคันนี้ ส่วนแผงข้างด้านข้างนะคะคันนี้มากับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่งแพ็กเกจพิเศษนะคะ มีสำหรับตัวท็อปเท่านั้นนะคะ แล้วก็ด้านท้ายของเขานะคะ ตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ ฝาท้ายของเขานะคะ ตัว Hilux Champ ช่วงสั้นนะคะ จะเปิดได้สามทางเลยนะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะคะ ว่าภายในคันนี้ ลูกค้าติดตั้งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะคะ ภายในตัวท็อปนะคะจะเป็นดำตัดส้มนะคะ ตัวนี้มากับตัวรถเลยนะคะ มีเฉพาะตัวท็อปแล้วก็อันนี้นะคะ ติดตั้งที่วางแก้วน้ำเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ตัวก็จะเป็นเรือนใหม่นะคะ เครื่องเสียงต้องติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้แล้วก็เก๊ะด้านหน้ารถนะคะ ตัวนี้ลูกค้าซื้อติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ภายในของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็แหลกหลังคาด้านบนนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็ซื้อติดตั้งเพิ่มนะคะ แต่ของยังไม่มานะคะ ลูกค้าจะกลับมาติดตั้งภายหลังนะคะ